เปิดแล้วเปลี่ยนลิฟต์มาเอาแล้วเราอยู่ในรอสองกันนะป๊าป๊า มาอ่านคลิปกันแล้ว
โอเคค่ะ
ถ้าเกิดทุกคนก่อนที่ทุกคนจะรีวิวเดินไปกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
นี่เรา
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมจะได้ทำคลิปพวกดอสองพวกนี้มาก เยอะกว่าอีกนะแต่นี่เป็นตัวอะไร
นี่คืออะไรครับประตูอ๋อนี่ประตูหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ใช่ไหม
ใช่
เป็นหลังจาก หลังจากที่เราผ่านดอไปแล้วใช่ไหมไอ้ดอหนึ่งไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่ามันยังเป็นประตูเดิมอยู่เลย
อะไรเนี่ย
เดฟด้วย นี่เห็นอะไรไหม
นี่คืออะไรครับ
ประตูหนึ่งร้อยเดิมมันเดิม ห้องหนึ่งร้อยหนึ่ง
แล้วห้องนี้ทำไมมันซากๆไปหมดเลย
เอ้ย ฟิกเกอร์
ไหน เฮ้ยฟิกเกอร์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ที่มันตกจากลิฟต์หรือเปล่า
ใช่อาจจะ
นี่เหรอ
อาจจะบังเอิญตกมาตรงนี้แล้วแขนขาอาจจะหลุดก็ได้ เขาตายยัง
อ๋อ น่าจะตายแล้วแหละ แล้วสีแดงนี่มันคืออะไรเนี่ย
สีแดงไหน แดงแดงอาจจะเป็นการบอกก็ได้ว่าฟิกเกอร์ตายแล้ว
อ๋อ โอเคครับ
ไปกันต่อเถอะ
แล้วห้องถัดไปอ่ะหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ฮะเฮ้ยเล็ก
ใช่เลยเหรอ
ใช่
แล้วเราไปเขามองเราทำไมเลยครับ
อืมมาด้านหลัง
มันจะโดนแล้วจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็น
เฮ้ยหายเลย
แล้วก็ต่อเฮ้ย เฮ้ยลูกตาอะไรอะ เสียงอะไรด้วย ฮะ ฮะ ห้องฟรีกเหรอ แบ๊ ต้องเดินไป ไม่มีหรอมั้ง เฮ้ยซิกซิกมันนอนหลับอยู่
นอนหลับด้วยเหรอ
จังหวะนี้แหละหนีแล้ว เดี๋ยวซิกมันก็ตื่นมาหรอก
อ่ารีบวิ่งเลย
กว่าซิกมันจะตื่นใช่ไหม เอ้ยทางนี้ป๊าป๊าทางนี้
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ฟิกเกอร์หรือเปล่า มันมาจากทางไกลแฮะ โอ้ป๊าป๊าไฟไฟจะไหม้ลงที่นี่แล้ว ป๊าป๊า ไฟลุกลามไหม ลามไหม แต่ว่ามันมันทำไมแล้วมีควันด้วยนะ
ไม่มีคนดับไฟ
เอ๊ะไม่มีคนมาดับไฟเลย เลี้ยวทางนี้อ้าถึงทางแล้ว ไปดูกันต่อ
มีอะไรตามมาหรือเปล่า
ไม่เฮ้ย
นี่คือสวนเหรอ
ใช่แต่มันไม่ใช่สวนธรรมดานะมีฟิกเกอร์นอนตายอีกแล้ว
ไหน
<coughs> เพราะว่าตัว
นั่นคืออะไร
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละวิ่งหนีเถอะ
รหัส ต้องมีรหัสด้วย
มันจะไปมองหรือยัง
รหัส
รหัสอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวฉันกดให้ ศูนย์ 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 ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เอ้ยเข้าไม่ได้อะพี่จ๋า
เอาว่าเกิดคำว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เหรอ แล้วผมกด enter อ้าว โอเคแล้วติดแล้วเข้าไปยังไงนะพี่จ๋า
อันนี้คือเราสามารถ
อ๋อกดค้างได้แค่นี้แล้วใช่ไหม
ใช่เราสามารถมาดูวิวตรงนี้ได้
อ๋อ
และสามารถทำอะไรก็ได้ตรงนี้แต่
แสดงว่ายังไม่เสร็จ
ใช่เป็นเบต้าเท่านั้นมาดูกัน
อ๋อ
ท่านเออ เรามารังแกฟิกเกอร์กันเถอะฟิกเกอร์ชอบแบกรำคาญเราใช่ไหม มาจัดการกันชนมันเลย
ไม่มีกระตุกขากระตุกด้วย
ไอเหยียบหัวมันเหยียบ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 มันได้ด้วยป๊าป๊า เฮ้ย เรามันจะรังแกมันไหม สงสารเขา สงสารเขาหรือเปล่า
มีท่อนไม้เลย
ป๊าป๊าฉันว่า ถ้าป๊า ว่าถ้าเกิดว่าเราไปชนศูนย์เก้าหกมันจะเป็นยังไง ป๊าดูนี่นะจะเรียกศูนย์เก้าหกมาหาป๊าเออมันมีสวนเทพเจ้าอยู่เออเราสามารถปีนขึ้นไปในหัวเทพเจ้าได้ เออเราศูนย์เก้าหกขึ้นไปไหม เอาไหม
ได้ได้
<laughs> ไปกันป๊าป๊าได้ไหมอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็น ป๊าป๊านะฉันก็จะตายตามแล้วฉันก็จะไปบอกทุกสิ่งทุกอย่างโอเค
โอเคโอเค
ตายเลย
ลองนะ
แล้วป๊าป๊าต้องไปชนมัน ไป
อ่าอ่าเดี๋ยวลอง ขอก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วมันจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
บินเด้
โอ้โห
เกือบยัง
มันกำลังมองอยู่มันกำลังมองมาอยู่แล้วมันทำอะไรของมัน
กำลังหมุนอยู่
อ๋อนี่ไง เห็นว่าแสดงว่าอะไร
มาสิ
มาสิกลัวเหรอกลัวเหรอ
พูดเลย
ดันมาชุดได้ไหม
ไม่ได้ อย่าดันอยู่บนหัวชุด
เสียงเริ่มกรีดแล้วพี่จ๋า
ป๊าป๊าอยู่บนหัวชุด
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มันมาได้ไหม เฮ้ยมันมาแล้วเนี่ยเออมาไม่ได้อ้าวไม่แน่จริงพี่จ๋ามันไม่แน่จริงไม่มา
ป๊าป๊าลงไปหน่อยได้ไหม
ไม่ลงไม่ลง
ป๊าป๊าลงออกจากหัวชุดน่ะ
ไม่ลงไม่ลง
อย่านะ ไอ้มันไม่ฆ่าชุดให้คอมัน
ป๊าลงไปแล้วนะ
เอาป๊าต้องรีบขึ้นให้ทันนะโอเค
ไปแล้ว คลิปไป เดี๋ยวไว้ทำเสร็จแล้วจะมาชวนมาเล่นใหม่นะ
โอเคอย่างนั้นฉันไปที่ Roblox Studio โอเค ไป
อ่ะปิดคลิปปิดคลิปด้วย
แป๊บนึงก่อนจะปิดคลิป ก่อนจะปิดคลิปนะคะ มาดูกัน
จับจับโอเคไหม โอเค
ว่าอย่าเพิ่ง เรามาดูสลองกันว่าเติมจะเติม ดู ไป
<coughs>
ทำแขนแบบไหน ป๊าป๊า แล้วเราก็จะมาบอกกันว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างป๊าป๊าเห็นตู้ปั่นไฟไหม เห็นไหม
พี่จ๋าเดี๋ยวคลิปยาวไปเดี๋ยวเอาลง
แป๊บนึงแบบทุกคนเดี๋ยวก่อนทุกคนเห็นเครื่องปั่นไฟตรงนี้ สามารถเปิดเครื่องปั่นไฟได้ มาลองเปิดดูสิที่จุงของมันนั้นน่ะ
โอ้ยจริงด้วยแล้วมันมีอะไรข้างในอ่ะ
ไม่มีอะไรแต่เรามาดูที่สำนักงานตรงนี้ดีกว่า มีตรงนี้นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่คืออะไรอ่ะ เรามีลังด้วย เรามาดูกันต่อ เรียกว่าปะ หาออกไหมว่ามัน คืออะไรบ้าง โอเค ส่วน แล้วมีใครอยากเห็น Easter egg เสียงด้านนอกคือเสียงเดฟนะคะ ไม่เชื่อก็เห็นดูสิครับ เนี่ยตัวฟ้าดีป๊าป๊า แล้วก็มีเสียงตัว นี่ค่ะไอตัวฟ้าตัวนี้นะ ที่มองผมชี้อยู่เนี่ยคือตัวฟ้าเดฟ ส่วนนี้คือคนที่โดนเดฟฆ่า มาเห็นตัวมันไหม
ไม่มี
เดี๋ยวป๊าป๊ามาดูจากคอมซุนก็ได้นะ
อืมครับ
ป๊าป๊ามาดูจากคอมซุนแล้วกัน
ครับ
เพราะซุนสามารถปีนขึ้นไปดูได้ นั่นไงเดฟป๊าป๊ามาดูเร็ว
อืมครับ
ฉันไม่เรื่อง ป๊าป๊าเห็นยัง ป๊าป๊าตามฉันมาดูสิ
อืม
โอเค
จะจะจบแล้ว
แล้วผมก็จะหยุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย โอเค.